ร้องเพลงเสร็จก็มาดูบรรยากาศเก่าๆครับ สนามแบดมินตันเทศบาลเมืองยโสธรตรงนี้นะครับสมัยก่อนไม่เคย ไม่เคยตีหรอกเคยขับรถผ่านนะ อันนี้บขสเก่าครับ เออมันเป็น อาคารผู้เฒ่าแล้วตอนนี้ ที่ร้องเพลงเมื่อกี้นะครับ เป็นแบบนี้แล้วนะโอ้ยโสธร ยโสธรเนาะ ยโสธรเมืองวันนี้นะ เมื่อก่อนก็มีความหลังตรงนี้นะ เคยมาหาลุงดอน ที่เป็นร้าน ไหนนอ ยังมาเช่าเปิด สำนักงานทนายความ ในเส้นไปบ้านนนตาล ก็เป็นบรรยากาศ เก่าๆอยู่ครับแต่ร้านมันเป็นร้านใหม่ การทำร้านข้าวกะเพรา ยี่สิบอัพ ร้านน้องก็ว่ามันเป็นแบบนี้นะ มินิมาร์ทไป หมดค่ะ เป็นแบบนี้ไปแล้วตอนนี้ครับเป็นร้านอาหาร ตอนนี้จะเป็นแบบนี้ ครับ เมืองเก่ายโสธร สี่สิบกะรัตเออผมนะ ขึ้นไม้ดอกสุมนี่ เนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้ ของพ่อใหญ่ อุดรทองน้อยมาเช่านั่นเป็นตึกนี้ คุ้นๆอยู่นะ คุ้นๆอยู่ด้วยแถวนี้เลย สำนักงานทนายความน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่เราเคยมากิน ก้อยหอย ก้อยหอยไอ้ หอยเชอรี่จากตะวันแดงยโส อือพญาอุดรมะลังอุดรทองน้อยสส สองสมัยนะครับยโสธรสสหนุ่มยี่สิบห้าปีหนุ่มสุดนี่มันเป็นเนี่ยแม่นแม่นเหมือนมันเป็น คาเฟ่ยังเก่าเนี่ย เห็นไหม อันเมืองเก่าๆเนี่ยยังอยู่อยู่ ไป เก็บภาพเก่าเก็บบรรยากาศเก่า ที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่ประมาณปีห้าหนึ่ง มาใช้ชีวิตที่ยโสธรนะครับมาอยู่ที่ตะวันแดงยโสธร ก็เที่ยวหากันแถวนี้แหละ เส้นนี้ครับ มานี่มาสถานที่ ตอนเช้าที่เราทำกิจกรรมกัน บสเก่า พอเราคนลุกจะเบิ้ง อาคาร เบิ้งอร่อย ของแท้ได้ไหม เป็นประตูเก่าเนี่ยไม่ให้เบิ้งแค่นี้ นี่คือสิ่งที่เหลืออยู่นะครับ บ้านเก่าแบบนี้ นั่นยโส ขึ้นรถสีส้มเข้ากทม กับพ่อยี่น้อย พี่ทองพูนจุดประสงค์มาหมดตรงนี้ ดูคอนเสิร์ตคาราวานก็ตรงนี้แหละ คอนเสิร์ตอันตรายคอนเสิร์ต คนกับควายตรงนี้แหละจำได้ทั้งกิโลเลย สมัยอยู่วัดทุ่งเลย เออกลับมานี่เลย โอเคครับสถาบัน การเงินชุมชนสถาบันเมืองยโสธรนะตอนนี้มาอยู่ ตรงนี้ ที่ร้องเพลงไปครับโอเคกินข้าวกันนะอสวแซ่บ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  แซ่บหลายไปครับแซ่บหลาย เยี่ยม ขอบคุณครับ